วัดท่าแช
ขอเรียนเชิญท่านสุรพล เธียรสูตร นายกเทศ
พระครูสิรินันทวิทย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน กระผม นายสุรพล เธียรสูตร นายกเทศมนตรีเมือง พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดน่าน กระผมมีความยินดี เป็นพุทธบูชา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จกุศลในวันนี้ เป็นการเติมบุญ ป้องกันของชาวพุทธในจังหวัดน่านให้มั่นคง ยั่งร่วมกันทำงานด้วยความทุ่มเท ทั้งกำลังกาย กำลัง และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ได้กระทำในวันนี้
สามิ กราบ สุปฏิปัน สาธุ จากเป็นประธานสงฆ์นะ สาธุ
สมพร ศรีปากเพราะ ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน ขอกราบขอบพระคุณ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่าน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ส่วนราชการ แล้วก็ทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ
กำลังกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนี้ ขอให้ได้ทำใจให้ สัมพุทธัสสะ นะโม สัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาจารา เวระมะณี สิกขาปะ
สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะ
สถาปนาโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทั่วไทย
ก็เป็นทางมาแห่งมหากุศล
ถิต ณ เนินดิน โขดหิน และพื้น ปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสรวงสวรรค์ พลันมาประ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
านิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิค นิพพานายะ จะ
ข้าแต่พระบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิก
ษุ
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
ในการนี้ทุกท่านได้ประกอบด้วยจิตนิ่งๆ อธิษฐานจิต และจะได้ให้ช่างภาพนะครับได้เก็บภาพแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ เป็นชุดสุดท้าย ได้ออกมาน้อมถวายเครื่องไทยธรรม สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ น้อมถวายแด่คณะสงฆ์
พี่เอกเลย ผมไม่ไหว ถ้าว่าผมไม่ได้
ซึ่งได้รับความ
ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเม
Vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako.
ค่ะ ถ่ายวิดีโอสักครู่นะคะ
เป็นภาพแห่งการสามัคคี สุขาสังฆัสสะ สามัคคีนะครับ
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะ
ศาสนา ซึ่งในเวลานี้สองมือของท่านกำลังประคองบาตร สองเท้า
เราเดินมาฝั่งนี้ด้วย
มียาว และเป็นผู้มียศในตามลู่ทางของแต่ละบุคคล
ภาพการตักบาตรในเช้าวันนี้
สอง
สมบูรณ์เมื่อ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตอนนี้หนูบาปแล้วแหละ
ถือบาตร
อันนี้อาหารบิณฑบาต
ครับผม
ที่ใส่ถุงเรียบร้อย